เมรี โต้กลับ แอมมี่ ยันไม่ได้ขู่ทำร้ายลูกสาวแฉซ้ำถูกทำร้ายร่างกาย หลังจากที่แอมมี่เดอะบอททอมบลูได้ออกมาโพสต์ชี้แจงประเด็นทำแฟนเก่า น้องเมรีลูกสาวปู พงศิษฐ์คัมภีร์ท้องและไม่ยอมรับผิดชอบโดยระบุว่า ผมเลิกกับเมรีก่อนหน้าที่จะรู้เรื่องตั้งท้อง หรือก่อนที่เขาจะไปตรวจครรภ์ แรกเริ่มที่ทราบข่าวผมแสดงการรับผิดชอบ และขอคุยถึงการวางแผนการฝากครรภ์ทันทีไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง ที่ผมขอคุยเรื่องนี้ ส่วนเหตุผลที่ผมขอเลิกก่อนหน้านี้ มี3เหตุผลหลักดังนี้ 1. เรื่องการขู่ทำร้ายลูกสาวผม 2. เรื่องใส่ความผมกับค่ายต้นสังกัด 3. การแฉในรอบแรกที่เขายอมรับในภายหลังว่าเป็นคนสร้างข่าวเองและรู้จักกับนักข่าว และเพจเจ้าของต้นเรื่อง ผมมีหลักฐานทั้งแชททั้งหมดพยานบุคคลและ CCTV จะเปิดเผยทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ ต่อมาเมรีก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมเผยแชทที่คุยกับแอมมี่โดยระบุข้อความว่า ตัวอย่างการลงแชทที่ถูกต้อง แชทข้อความวันที่ตั้งใจไปแจ้งเขาถึงบ้านว่าตรวจขึ้น2 ขีด แล้วเขาไม่ยอมออกมาแล้วบอกจะเอาตำรวจมาไล่เมสุดท้ายเมกลับบ้านแล้วส่งข้อความตามนี้ ทั้งนี้ในแชทจะเห็นว่าแอมมี่ใช้คำว่ากูมึงส่วนทางแชทของเมรีก็ได้อธิบายเรื่องที่ข่มขู่ลูก กับเรื่องจะเอาเข้าคุกว่าเป็นเพราะอารมณ์ไม่ได้จะทำจริงๆ ส่วนเรื่องต้นสังกัดก็เคลียร์ให้แล้ว นอกจากนี้เมรียังบอกอีกว่าตอนแรกก็ว่าจะคุยดีๆแต่ถ้าลูกเกิดมามีพ่อที่เกลียดเขาขนาดนี้ เมย์ก็สงสารลูกซึ่งแอมมี่ก็ตอบกลับไปว่าไม่ควรมีเด็กที่เกิดจากมึง นอกจากนี้เมรีคัมภีร์ได้ออมากไลฟ์สดผ่านทาง TikTok โดยระบุว่าเรื่องที่ทำร้ายลูกสาวเขา ตอนนั้นแค่บอกว่าจะบอกลูกคุณว่าคุณทำอะไรบ้างไม่คิดขู่ทำร้ายที่พูดไม่ได้คิดจะทำจริง แค่ปากเก่งเท่านั้นยอมรับว่าพูดด้วยอารมณ์เพราะไม่ได้สนิทกับลูกของเขา ส่วนเรื่องใส่ความไม่ได้ใส่ความอะไรเลยสำหรับเรื่องที่แฉเมรีเผยว่าไม่ได้เรียกว่าแฉก็แค่โพสต์เฟซบุ๊กตามปกติ ส่วนเรื่องที่รู้จักกับเพจก็เพราะรอบแกรถึงได้รู้จักกับเพจซึ่งรู้จักแค่ไม่กี่เพจส่วนเพจอื่นๆเมย์ไม่รู้จักสำหรับประเด็น CCTV รอบแรกเป็นตอนที่รอหน้าบ้านเพื่อให้เขาได้ดูผลตรวจ2 ขีด ซึ่งตอนนั้นมันมีกระดาษอยู่ในรถเป็นภาพวาดของเขาก็เลยโยนเข้าไปในบ้านเท่านั้นเอง และก่อนจะไปก็แค่เปิดกระจกและตะโกนด่าส่วนอีกครั้งก็ตอนที่อัลตราซาวด์ก็เขาบอกให้เราไปรอ เราก็เลยไปรอเขาและตอนสุดท้ายเป็นตอนที่เมย์เอาไวน์ไปให้แม่เขา แต่สุดท้ายเมย์ก็ไม่ได้เข้าไป ก็วางไว้หน้าบ้านแทนส่วนเรื่องที่เขาไล่ให้ไปตรวจอัลตราซาวด์เขาบอกแค่ว่าก็ให้ครบ9 เดือนก่อนค่อยเอาไปเลี้ยง สำหรับเรื่องการตรวจเลือดหมอเข้าให้เอาเลือดผู้ชายมาตรวจ ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าต้องยังไงก็เลยทำทุกทางให้คนรอบข้างไปขอเลือดมาตรวจ แต่ไม่ได้ขอให้กลับมาสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยก็เลยให้เพื่อนสนิทติดต่อไป เขาก็เลยติดต่อกลับมาวันที่เป็นข่าวและคุยกันซึ่งส่วนมากเรื่องที่คุยก็เป็นเรื่องข่าว และคุยเรื่องลูกน้อยมากสุดท้ายก็เลยบล็อกเบอร์ไปพอวันต่อมาก็ unblock เพราะเพื่อนสนิทเขาโทรมาบอกว่าจะขอเบอร์พ่อเรา ส่วนกับพ่อเรายังไม่คุยกับพ่อเลยตอนนี้พ่อก็คงนั่งตั้งสติอยู่ ก็ได้ส่งข้อความหาพ่อแล้วบอกว่าขอโทษและบอกพ่อว่ารักพ่อมากแค่ไหนรู้ว่าพ่อก็คงโกรธ เพราะทำให้พ่อเสียใจแต่จริงๆวันนี้พ่อก็โทรหาแม่แล้วแต่ไม่รู้คุยอะไรกันบ้างเมย์ยังไม่ได้คุยเลย แต่พ่อกับแม่ก็คงอดทนระดับหนึ่งแหละที่อยู่นิ่งขนาดนี้ สำหรับเรื่องที่เมย์บอกเขาว่าจะทำก็คืออย่างที่บอกจะบอกลูกเขาว่าเขาทำอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำ อีกเรื่องก็จะแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกายก็หลายอย่างทั้งตบกระชากผมลากไปกับพื้น นั่งกับพื้นก็ถีบลงมือหลายอย่างแต่แค่ไม่ใช้อาวุธแค่นั้น